สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆบาสนะคะ วันนี้นะคะบาสก็จะนำเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะ มาฝากเพื่อนๆพี่ๆสาวๆนะคะ หรือว่าคนที่รักใบหน้าของเรานะคะ แล้วก็หลงรักตัวเองค่ะ เป็นคนที่ชอบดูแลใบหน้านะคะ แล้วก็ดูแลร่างกายให้สวยงามนะคะ ในแบบของเราค่ะ ก็วันนี้ที่บาสจะมาบอกพี่ๆเพื่อนๆก็คือ ตั้งแต่ที่บาสดูแลใบหน้านะคะ ก็ตั้งแต่เริ่มจะแบบรู้ความนะคะว่าการดูแลใบหน้าที่ถูกต้องอะนะคะ ต้องทำยังไงบ้างอะนะคะ เพราะว่าพอดีไปก่อนที่จะสอบนะคะ ผู้จัดการสปานะคะ บาสก็ติววิชานะคะ วิชาสปานะคะ แล้วก็การดูแลใบหน้านะคะ ก็ได้ความรู้จากท่านอาจารย์ที่นำมาสอนเลยก็จะนำความรู้ที่บัตรได้รับมาค่ะ มาแบ่งปันเพื่อนๆพี่ๆนะคะ เพื่อนๆพี่ๆก็จะได้ความรู้ตรงนี้ไปนะคะ แล้วก็นำมาใช้ แล้วก็ได้นำไปบอกเล่าเพื่อนๆให้ได้รู้เหมือนที่บาสได้รู้นะคะ ค่ะ ก็การดูแลใบหน้าของบาสนะคะ เวลาที่บาสล้างหน้าตอนเช้านะคะ แล้วก็ก่อนนอนนะคะ ก็จะล้างหน้าด้วยน้ำธรรมดาค่ะ เราจะไม่ล้างหน้าด้วยน้ำอุ่นหรือน้ำที่มีอุณหภูมิร้อนนะคะ ถ้าเราเป็นไปได้นะคะ ให้ล้างหน้าด้วยน้ำธรรมดาค่ะ แล้วก็ตบท้ายด้วยน้ำเย็นนะคะ ค่ะ แล้วก็เวลาที่เราร้อนๆนะคะ ทุกวันตอนกลับมาจากทำงานนะคะ หรือว่ากลับมาจากอากาศร้อนๆนะคะ มันจะใช้โคแพ็คค่ะ ประคบนะคะ ตั้งแต่คอขึ้นไปเลยนะคะ คอช่วงหลังคอด้วยนะคะ ต้นคอนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ คือช่วงคอเนี่ยมันเป็น เอ่อ เนื้อที่อ่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องดูแลเขานะคะ ลำคอเนี่ยดูแลเขาเท่ากับใบหน้าเลยนะคะ เพื่อนๆพี่ๆบางท่านเนี่ย เวลาที่เราใช้สกินแคร์บำรุงใบหน้าใช่ไหมคะ ก็จะทาเฉพาะแค่ใบหน้านะคะ หน้าผากนะคะ แก้มคางนะคะ แต่ก็ไม่ลงไปลำคอนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วมันมีความสำคัญมากเลยนะคะ เพราะว่าลำคอของเราเนี่ย ถ้าเรามีอายุที่มากขึ้นนะคะ หรือว่าเราดูแลใบหน้าไม่เป็นนะคะ ก็อาจจะมีริ้วรอยได้ก่อนวัยเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้ประคบนะคะ น้ำแข็งนะคะ กลับมาจากทำงานตอนเย็นๆนะคะ ก็ประคบน้ำแข็งนะคะ ประคบโคแพ็คค่ะ อันนี้จะเป็นโคแพ็คนะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ ก็ประคบนะคะ ช่วงคอนะคะ ต้นคอแล้วก็หลังคอนะคะ แล้วก็บริเวณใต้ตานะคะ แก้มนะคะ แล้วก็บริเวณ อ่า ทั้งสองข้างค่ะ แล้วก็ขมับนะคะ อ่า แล้วก็หน้าผากนะคะ ทำแบบนี้นะคะ อย่างน้อย ห้าถึงเจ็ด นาทีค่ะ ในทุกๆวันถ้าเป็นไปได้นะคะ เป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยมีใบหน้าที่ อ่า ริ้วรอยลดลงนะคะ ไม่พูดผิดขอโทษค่ะ ไม่ใช่ริ้วรอยลดลง โอกาสในการเพิ่มริ้วรอยเนี่ยช้าลงนะคะ ก็ชะลอวัยนะคะ ทำให้เราเนี่ยดู มีอายุที่ไม่มากเท่าไหร่นะคะ ถ้าเทียบกับ ช่วงวัยเดียวกันนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆที่ช่วงวัยเดียวกันเนี่ย ที่ท่านดู ดูแลดูมีอายุอาจจะเพราะว่าเราทำงานหนัก แล้วก็ ไม่ค่อยได้บำรุง แล้วก็ไม่ค่อยได้ปกป้องผิวหน้าของเรานะคะ ก็เลยทำให้เราดูมีอายุ แต่จริงๆแล้วทุกคนนะคะ ถ้าเกิดว่าดูแลใบหน้า ดูแลร่างกาย ดูแลบุคลิกภาพได้ดีนะคะ ก็จะดูไม่แก่กันเลยค่ะ ยิ่งสังเกตดูนะคะ พี่ๆเพื่อนๆที่อายุเยอะๆนิดนึงนะคะ อาจจะไม่ได้เรียกอายุเยอะเนาะ <laughs> อาจจะเรียกว่าวัยห้าสิบกว่าๆเนี่ยก็ยังดูดีได้เลยนะคะ เพราะว่า พี่ๆเพื่อนๆก็จะมีเคล็ดลับนะคะ ดูแลใบหน้าร่างกาย การปรับอารมณ์ต่างๆนะคะ ก็เลยดูอ่อนวัยกว่าเคิร์ฟวัยเดียวกันนะนะคะ ค่ะ สรุปก็คือให้เราใช้โคแพ็คนะคะ หรือว่าน้ำแข็งนะคะ ประคบใบหน้าเราหลังจากที่ กลับมาจากทำงานตอนเย็นๆอากาศร้อนๆทุกวันถ้าเป็นไปได้ค่ะ ห้านาทีนะคะ ทั้งหน้าเลยนะคะ แล้วก็ลำคอค่ะ แล้วมาดูความแตกต่างกันนะคะว่าใบหน้าเราอะริ้วรอยชะลอลงได้จริงๆนะคะ โอเคค่ะ